สวัสดีครับผมพบกับผมเชษ ชาแนลนะครับผมวันนี้ก็จะพามาชมอ่า กระท่อม อ่าในสวนฝรั่งนะครับผมอันนี้เป็นกระท่อม อ่าหลังเล็กๆเอาไว้นั่งชมสวนฝรั่งนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม ฝีมือนี่อ่าคุณภาพครับผมเนียบนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ดูกันเลยนะครับ อันนี้เราก็เอามาไว้ต้อนรับแขกนะครับผมเวลาแขกมา อ่ามาเยี่ยมชมสวนฝรั่งของเรานะครับ อันนี้จะทำด้วยไม้ไผ่หมดเลยนะครับ มาตรฐานครับผมมาตรฐานนะครับ นี่เลยนะครับดูเลย เดี๋ยวเราพาไปชมสวนฝรั่งของเรากันนะครับ อันนี้เราจะมีอ่า ฝรั่งสายพันธุ์หงจ้วนสือนะครับผมปลูกในกระถางนะครับ อันนี้เราจะเน้นเน้นตอนกิ่งพันธุ์ขายนะครับผมเราก็เลยปลูกใส่กระถางแล้วก็ พื้นที่เราไม่เยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นกิมจูแดงเบอร์ห้านะครับผมอันนี้ผมก็เริ่ม เริ่มตอนกิ่งพันธุ์ไว้แล้วนะครับ ไอ้ที่ผมชำไว้แล้วก็มีนะครับ โน่นเลยนะครับ อันนี้เป็นกิมจูเบอร์ห้าหมดเลยนะครับผม กิมจูแดงเบอร์ห้าหมดเลยตอน อ่าบางบางกิ่งก็รากก็เริ่มออกแล้วนะครับ นี่เลย เน้นตอนกิ่งครับผม สังเกตดูนะครับ ตอนเกือบหมดทุกกิ่งนะครับผม โน่นครับ อ่าตรงโน้นก็จะเป็นหงหงซินป่าล่านะครับก็ตอนเยอะเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับผม อ่าอ่าผลผลิตผลผลิตเราก็มีขายนะครับเราก็ขายเหมือนกันนะครับ แต่นี่เราขายไป อ่าจะหมดแล้วนะครับ ขายผลผลิตไปจะหมดแล้วก็ก็ตอนนี้ก็เหลือตอน อ่ากิ่งพันธุ์นะครับนี่ครับ ผมปลูกเยอะอยู่นะครับผมเนี่ยโซนข้างๆก็จะเป็นกิมจูอ่า ไส้ขาวธรรมดานะครับ แต่โซนตรงนี้จะเป็นอ่า ไส้แดงหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหงเป่าสือนะครับ สายพันธุ์หงเป่าสืออันนี้เป็นกิมจูแดงเบอร์ห้านะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่า ที่เรากำลังเริ่มชำนะครับ คือยังไม่เยอะนะครับผม เราก็เริ่มชำแล้ว คือถ้าเราชำนี่คือใบเขาจะร่วงหมดแล้ว แล้วเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ดูครับ อันนี้จะเป็นหงเป่าสือหมดเลยนะครับผม อันนี้เป็นหงเป่าสือหมดเลย ผลผลิตเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ผมเก็บขายไปหลายรอบแล้ว คือตอนนี้ก็ <laughs> เกือบหมดแล้วเหรอครับผม เก็บขายไปประมาณหกรอบได้ครับ นี่เลยครับ ต้นต้นโตนะครับ แล้วผมก็ตอนกิ่งไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ แต่อันนี้จะเป็นหงจ้วนสือนะครับ ที่ผมเอามาปลูกอ่า แทรกไว้หนึ่งต้นตั้งแต่ตอนแรกผม อ่าวางแผนผิดนิดนึงนะครับ ปกติเราจะปลูกเป็นโซนใครโซนมันนะครับ อันนี้จะเป็นหงเป่าสือนะครับ อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูคลิปหน้ากันนะครับ ยังมีให้ดูอีกเยอะนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ